โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ หลังจากที่ผมลงคลิปวิดีโอไปนะครับได้ สองสาม วันนะครับแล้วผมทำรายการจากการเล่นแบบฟรีๆโดยที่ยังไม่ได้ลงทุนสักบาทนะครับผมก็มียอดอยู่สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับและเว็บไซต์ตัวนี้นะครับใครที่สมัครครั้งแรกนะครับรับไปเลยนะครับจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแบบฟรีๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรครับพอดูแค่กดลิงก์ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์และสมัครแล้วไปรับเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแบบฟรีๆโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายในการเล่นของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับพอดูซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเว็บไซต์แนวปันบินครับพอดูซึ่งเป็นการส่งเสริมสนับสนุนแอปขายของออนไลน์ที่มีสินค้าออนไลน์นะครับตัวอย่างนะครับคือเว็บไซต์ตัวนี้นะครับสามารถล็อกอินรับวันละห้าบาทแบบฟรีๆนะครับคนดูก็คือตัวนี้เลยนะครับตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับและทำการกดรับตรงนี้นะครับเพื่อทำการรับห้าบาทนะครับปุ๊บนะครับผมก็จะได้มาเลยห้าบาทเห็นปะผมล็อกอินทุกวันทุกวันทุกวันครับผมก็จะได้วันละห้าบาทห้าบาทครับคนดูและยอดตรงนี้ผมมีสองร้อยสามสิบสองบาทแล้วนะครับคนดูและไม่ต้องทำอะไรกดเข้าไปตรงบ้านเหมือนเดิมครับให้ทำตามเหมือนผมเลยนะใครที่สมัครมาครั้งแรกนะครับไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเติมนะไม่ต้องรีบเติม กดเข้าไปตรงกระเป๋าตรงนี้ครับคนดูปุ๊บนะครับและให้คนดูคลิกเพื่อเริ่มงานนะครับคลิกไปเลยนะคลิกไปเลยไม่ต้องทำอะไรให้ตามตามผมเลยนะครับคนดูมันก็จะบอกว่าการแจ้งเตือนได้รับงานเรียบร้อยแล้วกรุณารอการตรวจสอบนะครับก็ให้กดเข้าไปตรงคำว่าซื้อสมาชิกนะครับให้คนดูกดเข้าไปตรงบันทึกภารกิจนะครับตรงนี้เลยบันทึกภารกิจเห็นปะแต่ละวันผมจะได้วันละ สิบจุดห้า บาท สิบจุดห้า บาท สิบจุดห้า บาท เล่นแบบฟรีๆสายฟรีต้องเล่นครับคนดูเห็นป้าผมยังไม่ได้ลงทุนเลยนะเรารอแป๊บหนึ่งครับคนดูมันก็จะทำการตรวจสอบนิดนึงนะครับคนดูแล้วเราไปดูฟังก์ชันอื่นระหว่างรอเนาะฟังก์ชันอื่นเนี่ยก็จะมีการลงทุนนะครับคนดูการลงทุนนี่ก็ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็ ผมก็ยังไม่รู้นะครับผมก็ยังศึกษาไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าใครที่อยากลงทุนก็สามารถลงทุนได้การลงทุนเนี่ยมันจะมี วี ไอ พี หนึ่ง วี ไอ พี สอง วี ไอ พี สาม วี ไอ พี สี่ วี ไอ พี ห้า และสูงสุดมี วี ไอ พี แปด นะครับคนดูเดี๋ยวผมกระโดดข้ามมาเป็น วี ไอ พี แปด เลยแล้วกัน วี ไอ พี แปด เนี่ยยอดเงินของเรานะครับต้องมีอยู่ ห้าหมื่น นะครับก็คือเป็นการเติม ห้าหมื่น รางวัลเนี่ยเราจะได้รายได้รายวันเลยวันละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับคนดูอ่าตัวอย่างเอา วี ไอ พี สองแล้วกันไม่ต้องเอาตัวไกลหรอก วี ไอ พี สอง เนี่ยราคาห้าร้อยบาทนะครับราคาห้าร้อยบาทเนี่ย เราปันบินตรงนี้นะครับเราจะได้วันละ สองจุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับอุ้ยสองวันห้าบาท ยี่สิบวันห้าสิบบาท สองร้อยวันห้าร้อยบาทอู้ยกว่าจะได้ทุนนะครับคนดูก็นานอยู่นะครับคนดูแต่ว่าถ้าเราเติมห้าร้อยบาทเนี่ยเราก็จะได้ วี ไอ พี เหมือนที่ผมพูดนั่นแหละครับอ๋อถ้าทำไม วี ไอ พี วี ไอ พี หนึ่งที่เราได้มาฟรีๆอ่ะมันได้วันละสิบบาทวะคนดูโอ้โห <laughs> โอเคครับคนดูก็ตามนั้นเนาะเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับทางเว็บไซต์ตัวนี้นะครับหรือว่าเวลาถอนเนี่ยหรือเขาต้องให้เราเติมก่อนเราถึงจะถอนได้ว่าคนดูโอเคครับตอนนี้คือยอดได้เข้าไปที่เรียบร้อยนะครับคนดูสองร้อยสี่สิบสามบาทนะครับคนดูภารกิจของเราเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเห็นปะ และเว็บไซต์ตัวนี้นะครับถอนขั้นต่ำห้าร้อยบาทนะครับคนดู มันถอนแบบอู้ยใครจะแบบอันนี้ถอนห้าร้อยบาทเลยเหรอ เจอตอนนี้ยอดที่เราสามารถถอนได้คือเก้าสิบสามบาทเอง ก็คือผมมีสองร้อยสี่สิบสามบาทก็จริงนะครับแต่ว่าทุนที่เขาให้มาตอนเราสมัครหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่ะเขาจะไม่นับรวมมันจะไม่สามารถถอนได้ถ้าเราอยากถอนได้สมมุติว่าเราจะถอนห้าร้อยใช่ปะมันก็ต้องมีหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพอดู และยอดมันจะบอกตรงนี้นะครับและไอ้ส่วนกุญแจตรงนี้นะครับมันล็อกอยู่ผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงถึงจะเปิดหรือว่าไม่ต้องเปิดหรือว่ามันเป็นรูปแบบนี้อยู่แล้วและเวลาการถอนค่าธรรมเนียมในการถอน สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับขอดูเชี่ยวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงหา สี่โมงครึ่งนะครับสามารถถอนได้เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับและ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี เนี่ย วี ไอ พี พวกนี้อ่ะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาให้ยังไงนะครับขอดูก็คืออ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบคร่าวๆซื้อศูนย์บาทและรับสูงสุดถึงสิบบาทห้าสตางค์นะครับก็อ่ะระดับสมาชิก วี ไอ พี หนึ่ง ค่าคอมมิชชั่นสิบบาทจำนวนงานหนึ่งงานอ๋อกดซื้อมันให้เติมแน่เลยนะครับมันให้เติมแน่เลยหรือยังไงเดี๋ยวไปดูภารกิจใหม่อ๋ออันนี้คือ วี ไอ พี สอง จำนวนงานคือเก้างานถอนได้สูงสุดห้าร้อยนะครับอันนี้คือ วี ไอ พี สอง นะครับดู วี ไอ พี สอง เนี่ยค่าคอมมิชชั่นจะอยู่สูงสุดถึงยี่สิบสี่บาทยอดเงินไม่เพียงพออ๋อ มาปันวินตรงนี้ได้นะเนี่ยอ๋อเติมเงินโอ้น่าสนว่ะคนดูก็ประมาณนี้ครับคนดูผมก็มาอธิบายคร่าวๆนะครับคนดูและใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนก็สามารถมาแนะนำเพื่อนนะครับเชิญหนึ่งคนนะครับเราจะได้อยู่นี่แหละนี่แหละที่ผมที่ผมแบบสนใจนะครับคนดูก็คือเป็นการเชิญนะครับของขวัญในการเชิญเชิญหนึ่งคนรางวัลเจ็ดสิบบาทนะครับ เชิญสองคนรางวัลหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเชิญห้าคนสามร้อยห้าสิบเชิญสูงสุดห้าร้อยคนได้ สามหมื่นห้าพัน บาท อ่ะเดี๋ยวผมขอลองคลิกเพื่อรับดิยังไม่สำเร็จกรุณายอมรับอ๋อ ก็คืออันนี้น่าจะเป็นการเติมของเพื่อนแน่เลยก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ไปแนะนำเพื่อนครับคนดูเชยโคตรดีเลยว่ะเว็บไซต์ตัวนี้นะครับคนดูก็ใครที่อยากลงทุนก็ลงทุนได้ครับส่วนผมนะครับยังไม่ลงทุนนะครับใครที่อยากลงทุนก็ลงทุนได้ส่วนผมไม่ลงทุนนะครับเพราะว่าศึกษาก่อนลงทุนนะครับทุกๆเว็บมีความเสี่ยงทุกเว็บนะครับเราศึกษา เราเข้าใจเราค่อยว่ากันนะครับคนดูและในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคนดูใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่สวัสดีครับ